อยู่ครับที่ได้ voucher ยังสนใจลิศอยู่นะฮะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับหัก
อะไรคะ คุณฤทธิ์คะ
20% ให้ลิศข้างหลังนะฮะ
<laughs> ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่าวันนี้นะคะอยู่ในแบรนด์กับ
ครับ
theklinique แน่นอนว่าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับความงาม
ครับ
ความสวยความงาม อยากจะถามส่วนตัวส่วนตัวเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้คุณฤทธิ์เนี่ยต้องทำงานต้องเรียนหนังสือได้ข่าวว่าหนักด้วย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีเวลาดูแลตัวเองยังไงอะคะ
ก็เวลาดูแลตัวเองก็ค่อนข้างน้อยฮะค่อนข้างน้อยเพราะว่า อย่างที่บอกคือตอนนี้เนี่ยคือไปตื่นเช้าทุกวัน
ค่ะ
ตื่นเช้าทุกวันแล้วก็กว่าจะได้เข้าบ้านเนี่ยตอนนี้คือ 4-5 ทุ่มทุกวันเลย
4-5 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือเพราะว่าต้องอ่านหนังสือแล้วก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบว่า เวลาส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างน้อยเวลานอนก็น้อยเวลากินก็น้อยครับตอนนี้
เอาแล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะเราจะมีเวลาดูแลตัวเองยังไงอะคะเพราะว่าทำงานก็เยอะไหนจะต้องเรียนไหนเห็นบอกว่าต้องดูแลด้วยนะคนไข้พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะพยายาม ถ้าเกิดมีเวลาคือจะพยายามพักผ่อนให้ได้มากที่สุดก็คือพอรู้ตัวว่าตัวเองว่างปุ๊บเนี่ยก็จะต้องพักผ่อนให้เต็มที่นอนหลับให้สนิทแล้วก็ทานอาหารพยายามเลือกทานอาหารที่ดีนะครับอย่างแต่ก่อนลิก็ไม่กินผักนะ
ค่ะ เอาเหรอ
แต่นี้ลิก็เริ่มกินผักอันนี้เรื่องจริงนะลิก็เริ่มกินผักเริ่มกินสลัดอะไรอย่างเงี้ย
พวกเธอฟังไว้นะ
ใช่
อะไรกัน
ได้
เธอปรบมืออะไรกัน
ครับ
อันนี้ต่อไปนี้นะ
เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตยังไงก็ไม่รู้
ตายแล้วดีใจจังเลยอ่ะปรบมือให้พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์กินผักได้แล้ว
นะฮะ ไม่เพราะว่าเราอยู่กับคนไข้เรารู้ว่าเวลาเราแนะนำคนไข้เราก็บอกคนไข้ว่าห้ามกินนู้นห้ามกินนี้เราต้องอะไรนะควรกินผักเยอะๆกินผลไม้นู่นนั่นเราก็บอก
ค่ะ ค่ะ กินของที่มีประโยชน์
เราบอกแต่เขาไงอ้าวแล้วตัวเราอ่ะเราทำไม่ได้มันก็ไม่ดีไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่ามาปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่า
แล้วเรากินไหม อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่กินผักเราก็รู้ว่าการไม่กินผักเนี่ยจะมีโรคอะไรที่โอกาสเกิดโรคนั้นจะสูงขึ้นหรือเปล่าอย่างเช่นมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ด้วยนะ
เรารู้ตัวปุ๊บเรายังอายุน้อยอยู่แล้วก็ป้องกันไปเลยก็กินไปเลยนะครับแล้วก็เรื่องของวิตามินอะไรเงี้ยก็กินพยายามกินวิตามินเสริมเพราะว่า
อ๋อ ดูแลตัวเองด้วยอ่ะ
คือการกินผักและวิตามินเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องของระบบภายในแล้วมันจะได้ภายนอกคือผิวพรรณด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็คือทานเข้าไปภายในแล้วก็จะเสริมสร้างทำให้ออกมาจากภายนอกแล้วดูดีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะพยายามไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยแต่อย่าออกกายกรรม
ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง <laughs> ไม่ใช่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดวันไหนแบบว่า มากรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีแบบไปดูแลผิวหน้าของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับแบบไปเลเซอร์บ้างนะครับ
ค่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเลเซอร์ทีนี้เนี่ยพอมาซูมหน้าใกล้ๆหน้าใกล้ๆพี่ฤทธิ์แล้วต้องบอกว่าคุณฤทธิ์เนี่ย
ครับ
หน้าใสนะ
แต่นี่สิวขึ้นนะตอนนี้เพราะว่า
จริงเหรอ
ช่วงนี้
ไหนสิวตรงไหนไม่เห็นมีเลย
โอ้โหสิวขึ้นจะดูตรงไหนบ้างครับ
แม่ ฉันเริ่มแบบพวกเธอจริงๆเลยพอบอกว่าจะต้องดูตรงไหนบ้างนี่กรีดการ์ดกันใหญ่เลยนะแหม
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือเวลาดูแลตัวเองค่อนข้างน้อยจริงๆคืออย่างปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าลิฟแบบว่ามีสิวขึ้นอะไรเงี้ยลิฟก็จะไปคลินิกเงี้ยให้เขากดสิวให้หรือว่าฉีดสิวให้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ดูแลผิวหน้าอ่ะ
ใช่แต่อย่างที่บอกคือตอนนี้คือแบบลิฟเข้าบ้านก็4-5 ทุ่มแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่มีเวลาคลินิกก็คงปิดแล้วอ่ะ
ไม่มีคลินิกไหนเปิดให้ลิฟแล้วฮะ หลังๆลิฟเริ่มแบบจะแบบไปซื้อเข็มมาทำเองแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ล้อเล่นนะครับ
กำลังจะบอกว่าการ
ล้อเล่นนะฮะ
ดูแลผิวหน้านะคะหรือว่าการเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาดูแลผิวหน้าเนี่ยก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะอย่างวันนี้เนี่ยทาง
ครับ ครับ
theklinique นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่
ครับ
ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวหน้า อย่างอาทิเช่นคุณลิศมีปัญหาเรื่องของสิวที่นี่เราก็มีเทคนิคนะคะเป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วยดูแล
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยฝ้ารอยจุดด่างดำนะคะก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่า
อ๋อ ทำได้หมด
ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ฝากนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายเขาก็ดูแลนะ
ครับ ครับ ใช่
ให้ฝากบอกถึงผู้ชายหลายๆคนที่แบบเฮ้ยตอนนี้ปล่อยตัวมากเลยอะแล้วแบบเดินไปไหนมาไหนกับแฟนแบบแฟนสาวก็แบบมองแบบฉันก็อยากได้แบบดีๆบ้างอะ
ไม่หรอกจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
<laughs> ค่ะ
คือ ต้องดูแลตัวเองแล้วเพราะว่ายุคของเราเนี่ยเป็นยุคที่แบบว่าเขาเรียกว่าคนหันมาใส่ใจสุขภาพ
ใช่
ใส่ใจรูปร่างใส่ใจผิวพรรณมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะปล่อยตัวเราจากบ้านโดยที่เป็นสภาพแบบว่าเฮ้ย
ค่ะ
สิวเคลอะหรือว่าหน้าเป็นฝ้าหรือว่าเป็นกระอะไรเงี้ยทางหน้าเงี้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ
เราต้องหันมาดูแลตัวเองเพื่อที่ให้แบบว่า รูปร่างดีผิวพรรณดีเพราะว่าพอ หน้าตามันก็เหมือนเป็นหน้าต่างของเรา
โชคเวลาเราเจอใครก็เจอก่อน
ถ้าเกิดคนที่มามองหน้าเราแล้วแบบว่าเฮ้ยสวยจังเลยอะไรเงี้ย
พูดดีอ่ะพูดดีอ่ะ
ครับ คนก็อยากเข้ามาคุยด้วยเข้ามาทักทายด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นผู้หญิงแล้ว
ต้องดูแลต้องดูแลครับ
ดูแลแค่เฉพาะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ดูแลบางทีเขาดูแลยิ่งกว่าผู้หญิงด้วยนะจริงไหม
ใช่ ใช่
ดูแลจนผู้หญิงอายเลยอ่ะบางทีนะคะแน่นอนว่าใครที่อยากจะมีผิวหน้าดีๆนะคะวันนี้ก็เรียนเชิญกันได้เลยกันที่
ครับ
theklinique นั่นเองก่อนจะจากกันไปช่วงนี้ได้ข่าวว่าเริ่มกลับมาแล้วมีผลงาน
ครับ กลับมาไหนฮะ
กลับมาไม่ก็เห็นก่อนหน้านั้นบอกว่าซาซาไปลงไปเรียน
อ๋อไม่ ก่อนหน้านี้คือเรียนหนักก็เลยไม่ได้รับงานครับตอนนี้คือวันเสาร์อาทิตย์พอมีเวลาว่างก็เลยลงมารับงานบ้างเฉยๆหลังจากนี้ก็
ค่ะ แล้วจะมีที่ไหนต่ออีกอ่ะ
กลับไปเรียนเหมือนเดิม
กลับไปเรียนเหมือนเดิม่แต่ก็เดี๋ยวจะมีมาบ้างเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช ใช่ครับ ก็สลับไปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดพอมีเวลาว่างก็จะลงมาถ้าเกิด งานไหนที่กระทบต่อการเรียนหรือว่าเรียนทำงานหนักเกินไปเงี้ยก็จะไม่รับงาน
ก็จะเลือกนิดนึงนะคะอุ้ยตายแล้วอ่ะเป็นผู้ชาย
ใช่ครับเป็นคนเลือกนิดนึงครับ ครับ
เป็นคนเลือกนิดนึงเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีเสียงดีแล้วแบบว่ายังเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองด้วย
ขอบคุณครับอวยทำไมฮะ
นะคะ
โอ้
เอาล่ะก็เดี๋ยวใครอยากจะแบบติดตามว่าเผื่อแบบหนุ่มฤทธิ์จะไปออกที่ไหนอีเวนต์ไหนติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับ ติดตามได้นะครับที่ IG ของฤทธิ์เองเลยนะฮะ
ยังไง ยังไงยังไง นั่นเขาฟ้องมายังไงคุณฤทธิ์
ไม่ค่อยอัพรูปนะฮะเราก็ไม่อยากให้แฟนๆเห็นเราในสภาพที่โทรมๆไง
นี่โซมแล้วเหรอคะคุณ
อยู่นู่นเราก็แบบว่าดูแลคนไข้แบบหน้าเมือกหน้ามันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
เอาจะให้ถ่ายรูปแบบนั้นไม่ได้นะมันออกสื่อ้
ไม่ได ใช่ไง
ดูไม่ดี
ใช่ไงฮะเดี๋ยววันไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวสัญญาอะสัญญาเลยแล้วกัน
ค่ะ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะถ่าย
คืนนี้
ฮะ ไม่เดี๋ยวจะถ่ายรูปอยู่โรงพยาบาลมาฝากไงอะไรเงี้ย สัญญาเลยนะหนึ่งรูปถ้วน
เยอะมากค่ะคุณเยอะมากนะคะก็ติดตาม
ครับ
IG ของคุณฤทธิ์กันได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มหล่อของเราด้วยนะคะมามอบแบบเสียงเพลงหู7เพลงรวดเลยนะ
ครับ
ตอนแรกแบบ จัดเต็มมากเลยนะเป็นจริงๆไม่น่ามินิคอนเสิร์ตแล้วแหละคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยดีกว่านะคะเพราะ7เพลงเต็มมาเต็มๆแบบนี้ให้หายคิดถึงกันเลยหายคิดถึงไหม
ยัง
แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ขอขอบคุณคุณฤทธิ์มากเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ให้หนุ่มหล่อเราไปพักผ่อนนะคะช่วงนี้ ยังไงคะยังไงคะเดี๋ยวเซลฟี่ดิฉันเปิดโอกาส